สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผม ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเฟรุนไฮเปอร์แม็กนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับเจ้าตัวนี้ผมก็คิดว่าเป็นตัวคู่เทพของ collabo นี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวก็ถือว่าเก่งประมาณนึงเลยนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับ stat เบื้องต้นนะครับผมพลังโจมตีนะครับผมร่าง ไฮเปอร์เวล140นะครับผม518,000นะครับผมถ้า max ก็จะเป็น 972,000 นั่นเองนะครับผม ส่วน HP นะครับผมร่างไฮเปอร์140นะครับผม3ล้าน5นะครับผม max ก็จะเป็น6ล้าน7นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ skill นะครับผม skill ที่ 1 สร้าง barrier ในพื้นที่ 4 วินะครับผมเพิ่มพื้นที่ในการใช้ทักษะของพรรคพวก 20%เป็นเวลา 7 วินะครับผม ซึ่ง skill นี้ก็จะมีพื้นที่ในการใช้ 350 จุดนะครับผมและ cooldown 8 วินาทีนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ skill ที่ 2 นะครับผม จะเป็นยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย 35 เท่านะครับ stun ลดอัตราความแม่นยำของทักษะของศัตรู 45%นะครับผม ก็สำหรับ skill นี้ก็จะมีพื้นที่ในการใช้ 350 จุดนะครับผมและ cooldown 8 วินั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill ของเจ้าตัวเฟรุนเองนะครับผม ก็ก่อนหน้านี้ผมเพิ่งทำคลิปรีวิวเจ้าตัวสตาร์คไป ดังนั้นขนนกใน PVP ผมก็หมดนั่นเองนะครับผมจึงทำให้ ไม่สามารถเล่นใน PVP ได้แต่ผมจะยอมเสียสละ 5 เพชรเพื่อทำการซื้อขนนกนั่นเองนะครับผม แต่ก่อนอื่นเราขอไปรีวิวกันใน stage หลักกันก่อนเลยนะครับผมซึ่ง stage หลักที่เราจะไปลองนั่นเราก็จะเป็นด่าน 396 นะครับหรือว่าบอสที่ถึกที่สุดที่ทุกคนต้องไปถล่มตบมันนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็ไปกันเลยครับผมด่าน 396 นะครับผมและเราจะมาดูกันว่า skill ของเฟรุน damage เป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็ปล่อยออกมาเลยนะครับผม skill buff ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถือว่า ก็เท่อยู่นะครับผม buff 2จังหวะนะครับผมก็จะ buff หน้าป้อม1ครั้งและเมื่อถึงจุดในการยืนก็จะ buff อีก1ครั้งนะครับผม skill ก็ถือว่า แรงอยู่นะครับผมถ้าโดนประมาณ4ทีบอสก็น่าจะตายเลยนะครับผม โอเคครับผม ก็นี่นะครับผม2หลอด2ทีนะครับผมก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับผม มาดูครับว่าตัวที่2ทำให้เกือบตายเลยหรือเปล่านะครับผมเปรี้ยงนะครับผมก็ถือว่า damage แรงใช้ได้และทำการให้เมกุมินปิดฉากกันเลยนะครับผม Explosion นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมต่อไปเราก็จะไปทดสอบความลึกของ skill นะครับในด่าน 408 นะครับผม มาดูกันว่า skill ของเฟรุนจะลึกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะข้ามหลังหรือว่าหน้าไปหลังนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นเมกุมินก็จะเป็น skill ไล่จากหน้าไปหลังนะครับไม่มีการข้ามหลังนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็โล่ที่เห็นก็จะเป็นความสามารถ hyper ของเจ้าตัวเฟรุนนั่นเองนะครับผม ทำไมรอบนี้ปล่อยออกมาไม่ใช่ skill เอ่ย อัตราใช้ skill ก็น่าจะถึงนะครับผม โอเคครับมาดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับผม ก็ถือว่าโดนอยู่นะครับผมก็ถ้านับจากเมื่อกี้ถัดไปนะครับผม4ตัวก็จะโดนนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมต่อไปผมจะไปลองในโหมด PVP นะครับผมซึ่งทำการเสียสละ5 Ruby เพื่อทำการซื้อขนนกมารีวิวในด้านในโหมด PVP นั่นเองนะครับผม โอเคครับขอทำการซื้อแป๊บหนึ่งนะครับผมและทำการไปตะลุยกันเลยนะครับผมสำหรับทีมแรกก็ไม่น่าจะไหวนะครับผมดูแล้วเราก็ข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะครับผมต้อง คัดทีมตีนิดนึงนะครับผมแต่ผมว่าทีมนี้ผมน่าจะไหวนะครับผมสำหรับตัวของเขามีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับมาตะลุยกันเลยนะครับผมสำหรับ PVP นั่นเองนะครับผม
Every time you two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 no. Just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no. No, no. No, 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 no.
โอเคครับผมก็สำหรับเจ้าตัวเฟรุนนะครับผมก็ลองใน PVP ผมก็ได้ลองใน PVP เป็นร่างไฮเปอร์แม็กครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่า ประทับใจประมาณนึงเลยนะครับผมแต่ว่าเกียร์ผมก็มีแค่นี้ทำให้ตัวละครตัวนี้บางไปหน่อยนั่นเองนะครับผม แต่ก็ถ้ามีตัวรับ damage ด้านหน้าดีๆ ก็ทำการยืนยิง skill ได้อยู่นั่นเองนะครับผม ก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้กันก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละครับผม สวัสดีครับผม